อุ๊ย คอเลย ทำไข่เจียวเหรอ
สำหรับคู่นี้ค่ะ พอไร้รูปคู่ไร้โมเมนต์หวานๆปุ๊บแน่นอนว่าถูกจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์ตลอดค่ะสำหรับคู่พระนางเอสเธอร์สุปรีย์ลีลาแล้วก็เคนภูภูมินะคะ เวลามีข่าวแบบ มีคู่รักเหรอดาราเหลิกกันเลิกเงียบแน่นอนค่ะคู่นี้เป็นคู่แรกที่ถูกจับตามองนะคะแล้วก็โดนโยงเป็นประจำเลยเพราะคู่นี้ด้วยความที่เขาคบหากันมานานถึงเจ็ดปีอะเร็วๆนี้ก็มีข่าวดีว่าเออเนี่ยผู้ชายเตรียมจะบินไปเรียนต่างประเทศด้วยนะมันก็เลยยิ่งสงสัยเข้าไปอีกพอมันไม่มีรูปคู่คนก็เลยบอกเลิกกันหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะล่าสุดเอสเธอร์เนี่ยก็มาอัปเดตเรื่องราวความรักนะคะบอกว่าเนี่ยไอ้คลิปที่หลายๆคนเห็นเป็นคลิปแกล้งกันขำๆมีคนเข้ามาแซวเยอะมากเลยว่าเฮ้ยแฟนใหม่แล้วคะเนื่องจากว่าฝ่ายชายเนี่ยปล่อยตัวเซอร์แล้วก็ไว้ผมยาวไว้หนวดด้วยยอมรับว่าลุคเนี้ยเคนดูแปลกตาจริงๆแหละสำหรับส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบลุคเรียบร้อยสะอาดตามากกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยก็ปกติเรื่อยๆอยู่แล้วถ้ามีจังหวะลงโซเชียลได้ก็ลงยืนยันว่าไอ้การลงคลิปครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีการสยบข่าวเลิกกันนะแค่อยากจะทำอะไรสนุกๆให้มันได้แกล้งกันน่ะด้วยความที่เราไม่ค่อยได้แบบแกล้งกันบ่อยๆสักเท่าไหร่พอตอนแกล้งเนี่ยก็แอบกลัวว่าเอ้ยเขาจะเจ็บเหมือนกันนะเร็วๆนี้ค่ะฝ่ายชายเตรียมที่จะบินไปเรียนต่อในเดือนกันยายนนี้ด้วยอยู่ยาวสามเดือนเลยและไปเป็นรอบที่สองแล้วมองว่าเขาไปแล้วได้พัฒนาตัวเองได้แบบดูแลตัวเองนู่นนี่ก็คือยินดีอ่ะไปเรียนนะผู้ชมคะไปเรียนมารอบแรกอีกฝ่ายก็ดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นเธอก็แฮปปี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะที่แบบเออเดี๋ยวบินไปนู่นนะก็ได้ใช้ชีวิตได้แบบมีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นนั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าเธอมาตอบชัดเจนแล้วนะคะว่าไปคู่รักเลิกเงียบนู่นนี่ไม่ได้เลิกกันค่ะเพียงแต่ว่าด้วยความที่คบมานานเนาะก็เลยไม่ค่อยได้ลงรูปคู่นั่นเองค่ะ